เอามื้อนี้มาชมสวนแม่ยายอินเด้อนี่อู้ดอกสะเลเตเราปลูกใส่กระถางงามงามแหมเบิ่งเบิ่งเบิ่งสวนยอมหน้าบ้านเรา มีแต่ต้นงามๆมึงติล่ะ อันนี้ต้นอโกนิมาบ่อันนี้ฤาษีผสม ผู้หนาฤาษีผสมมื้อนี้สิพามาเบิ่งทุเรียน บืดสวนข้างบ้านเราก็สวยงามเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ ต้นชวนชม ต้นพุด นี่มาเบิ่งต้นทุเรียนเพิ่น
บ้านนี้อันนี่ต้นนั่นจำปี
ปาดทุเรียนแม่ยายอิน อันนี้10 ปีแล้วบัดนี้มันอยู่น้ำโฮมโพด
บ่ล่ะบ่แม่นอยู่นำฮ่มก็สร้างเพราะว่าพ่อใหญ่เลาบ่ฮู้เลาปลูกเลิกโพด
บ่ อ๋อ
เขาว่ามันปลูกเลิกหากมันอยู่ลุ่มมันเลยบ่เป็นหน่วย
บ่
เออกูศึกษาแล้ว
กะซั่นต้อง เอาดินหนาโคนมันออกติซั่นน่ะ
เฮาออกแล้วเขาให้เฮาเอาขี้ดินเห็นแห่มาใส่ เห็นแห่แดงนั่นแหมเฮากำลังมาเอาหุ่น
สูงของเราอยู่ แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ส่ำของแม่ยายแมว เออต้นสิน้อยกว่าของแม่ยายแมวอยู่ แล้วก็กิ่ง
กูสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นหน่วยกูว่า
ข้างเราอันกิ่งข้างเราก็น้อยกว่าอยู่ แต่ว่าจริงๆต้นส่ำนี้ถ้าอายุมันหลายแล้วมันก็น่าจะเป็นหน่วยได้แม่ใหญ่
โอ้ยมันกระถาสิเป็นหน่วยเด้
เนาะแม่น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 
ขนาดบ้านกูลางคนก็ว่าให้กูตัดยอดแม่นบ่นาง
แม่นแม่น
อันไม่ว่ากันว่าให้กูตัดกูก็ตัดได้หยังสามกิ่งขึ้นไปนะ
เออตัดมันก็แตกใหม่
กูตัดแล้ว เออ บ่เป็นอีหยัง
อืม
บ้านนี้กูว่ากูสิเศร้าหด
เจ้าได้บ่เจ้าได้เอาอันตอน มันบ่เคยเป็นดอกเลยแม่นบ่
บ่
เขาว่ามันต้องอาจจะต้องตัดแต่งกิ่งนำเดะ
เออนั่นล่ะ
แล้วก็พ่นเขาบอกว่าอิหยังก็แคลเซียมโบรอนบ่
พ่น
พ่นอยู่บ่
บักซุนมาพ่นให้กู
บ่
เออ บ้านบักซุนก็เอาหินแห่กูจ้างเขา300มาเฮ็ดเบิด
อืม
บ้านนี้กูกำลังสิมาเอาหุ่นสิมาเฮ็ดใหม่อีกสิมาใส่ปุ๋ยบัดสิไปถามเขาว่าใส่ปุ๋ยอีหยัง
อืม เขาว่าเพาะเม็ดหรือเปล่ามันเลยนานเป็นน่ะ
บ่แม่นเลยต้นเลย80 บาท
อ๋อต้นเสียบยอดว่าติ
ต้นเลยซื้อมาแต่อันเราซื้อมาแต่สามย่านระยองทุเรียนพันธุ์ดีพร้อม
เออ บ่
พ่อใหญ่นั่นแล้วมาปลูก
แม่นเออแม่นอยู่แต่ว่าโคนมันลงลึกหลายดีเนาะเบิ่งติล่ะรากบ่โผล่เลย
อันเรา เอาเราผังพี่ บดมาเด้
โอ้ บ่
อันกูบ่ฮู้แม่นบ่
เออ
กูก็บ่ย้อนขึ้นแล้วกูก็ถมต่อเลย
เราก็บ่รู้เนาะสมัยแต่ก่อนเราบ่รู้วิธีปลูกทุเรียน
เออ บ้านกูว่ากูตายกูสิได้กินบ่
อ้า
อ่ะกูปลูกเบิ่งซื่อๆ
เออ
คันสิเอาถิ่มก็เรียกต้นมันก็
แม่นแม่น
นี่ไว้ บ้านนี้นี่สิมาตัดต้นนี่ถิ่ม
พู้นต้นนกเฮ็ดรังอยู่เทิงๆพู้นน่ะ
เออ อันนี้แต่นกมาเห็นทางแต่ว่าบ่มีต้น <laughs> บ่มีหน่วย
<laughs> โอ๊ยบ่อีกอย่างหนึ่งเขาว่านำถ้ามันอยู่ร่มหลายมันบ่ได้ได
กูสิได้ตัด
มันได้แดดบ่
ได้พุ่น
ได้แต่ยอดเทิงๆแหล้ว
บ้านกูก็ว่ากูสิตัดต้นนี้ม่วนนี่ออกบัดนี้มาปลูกต้นไม้ใส่บ้านต้นบักไผ่ก็ว่านั่น
แม่นแล้วบอกว่าต้นยานี่เด้อยาหยังของแม่ยายอินน้อบาดนี้
นี่ยาใส่บาดใส่แผลนั่นแหละ
ห้ามเลือดใส่แผลสดว่าซั่น
แผลสดว่าจะมีดฟันแล้วใส่
แผลหุบไวทันทีเลือดก็หยุดไหลน่าจะเป็นยาห้ามเลือดว่าซั่นโอ้ยเป็น
นี่ นั่นเอาไปปลูก
มันถอนง่ายพุ่นน่ะ <laughs> บอกปุ๊บถอนปั๊บโอ้ยแม่ใหญ่
เออเอาไปเอาไปกูอยากให้มันได้
เดี๋ยวขอยสิลองไปปลูกเบิ่งเด้อซั่นน่ะ
ปลูกแล้วหด